Il livre à Saint-Dizier, tu vois pas.
อ๋อ จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้อั่นพากันมาซื้ออั่นพิซซาอยู่ตู้ค่ะ <laughs> มันกะมันบอกว่ามันกำลังอั่นอันอันอันเฮ็ดอันให้สุกอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> ตู้พิซซาค่ะตู้พิซซาครั้งแรกค่ะ
Il y a une caméra dedans, t'as vu?
เออมันมีกล้องให้เบิ่งพร้อมค่ะกล้องอันเขาเอิ้นหยังค่ะอั่นกล้องกันขโมยเนาะค่ะ มันก็มันกำลังเฮ็ดอยู่ค่ะ บอกว่ารอประมาณสี่ถึงห้านาทีว่าซั่นค่ะ maximum เพิ่นว่า กำลังหมุนกำลังหมุนกำลังหมุนค่ะ <laughs> โอ้ยเนาะ อั่นข้อยบ่แม่นคนไฮโซค่ะ แต่ข้อยก็อยากลองเบิ่งเนาะค่ะ
Je vais m'asseoir dans la bagnole.
ของแปลก มีพิซซาจากเครื่องเฮ็ดพิซซาอัตโนมัติค่ะ
Elle sort dans un carton ou elle sort euh, déjà
โอ้ย je ne sais pas เลาบอกว่าอั่นมัน
presque mangée?
ออกมาอั่นทั้ง
Je t'attends dans la voiture.
วิวิ
Parce que tu
มันออกมาเป็นอั่นอันกล่องหรือมันออกมาเป็นแผ่นมันมีกล่องใส่ให้บ่ <laughs> ถ้าลุ้นกันค่ะพี่น้องเพิ่นก็ให้เบิ่งก็ครั้งแรกค่ะ อั่นซุมอั่นเจ้าของเขาก็สิว่าอีนายนี่มันถ่ายหยังก็สิว่าตั่วค่ะ รอเบิ่งค่ะพี่น้องมันสิจักนาที อั่นสิบยูโรแปดสิบสตางค์ค่ะพี่น้องก็ประมาณสามร้อยกว่าค่ะพิซซาสามร้อยกว่าบาทบ้านเราเนาะค่ะเกือบสี่ร้อยค่ะ พิซซาชิ้นหนึ่งค่ะ เบิ่งมันสิออกมาชิ้นใหญ่บ่ค่ะพี่น้องรอลุ้นรอลุ้นค่ะ <laughs> โอ๊ยเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ออกมาแล้วค่ะ ได้แล้วได้แล้วค่ะปึ๊บได้มาแล้วค่ะ เอ้าคือบ่มีอั่น ticket ให้ อุ่นอยู่ค่ะร้อนดีดีไหมคะพี่น้องจ๋าไปบัดนี้ กลับบ้านไปกินข้าวค่ะ ไปกินพิซซาค่ะพี่น้อง แป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจ๋าสิให้เบิ่งอั่นอยู่ในกล่องเด้อค่ะ แป๊บหนึ่ง โอ๊ย อั่น โอ๊ย มือเดียวเนาะค่ะพี่น้อง วับๆแวบๆนี่ค่ะหน้าตามัน โอ๊ย ผัวก็เลยกวนเนาะค่ะ
Refroidir, tu feras ça à la maison.
ให้เบิ่งหน้าตามันค่ะ ออกมาเป็นแผ่นแบบนี้ล่ะค่ะ พิซซาพิซซาค่ะ ซื้อจากเครื่องอัตโนมัติเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้จ๋าก็ขอปิดก่อนค่ะ มันสิเย็น มันสิเซาแซ่บค่ะพี่น้องจ๋า อั่นพาเบิ่ง <laughs> ของแปลก <laughs> เมืองอื่นเขาเจ้าก็สิมีโดนแล้วค่ะ แต่ว่าเมืองจ๋ามันมีอยู่สามสี่เครื่องนี่ล่ะค่ะ ตามที่จ๋าเห็นเนาะค่ะ อั่นเดี๋ยวจ๋าขอไปกินพิซซาก่อนเด้อค่ะพี่น้องมาเด้อกินพิซซานำกันค่ะ อยู่ในรถค่ะ ดังตุ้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 งอยู่ อันถ่ายรูปก็อาจสิอันมัวอยู่เด้อค่ะ อันมือเดียวค่ะ เดี๋ยวกลับมาพ้อกับจ๋าใหม่เด้อค่ะ ไปกินพิซซ่าแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามให้จ๋าแหน่เด้อค่ะ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่จ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ